จะพาทุกคนนะไปเติมเงินรักษาสิทธิ์เพื่อเราจะรับเงินเดือนพรุ่งนี้นะคะ ให้ทุกคนกดมาที่ dashboard นะ กดเข้ามาที่ dashboard ตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะไปดูค่ะว่า VP เดือนนี้ของเรานะคะ มีเท่าไหร่แล้ว เพื่อที่เราจะทำการเติมเงินเข้าไป ให้ครบนะคะ ขั้นต่ำที่ 200 บาท เพื่อเราจะรับเงินเดือนพรุ่งนี้ วันที่ 1 จ้า รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ กำลังเดินทางมานะคะ หมุนหมุนอยู่นะ รอสักครู่ เดี๋ยวเราจะไปรักษาสิทธิ์นะคะ พร้อมๆกัน ใครที่ยังไม่ได้รักษาสิทธิ์นะ อย่าลืมไปดูที่ dashboard นะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ พอเรากด dashboard ปุ๊บ เรามาดูตรงคำว่าคะแนนตรงนี้ค่ะ ดูตรงคะแนนตรงนี้นะ แล้วเรามาดูเดือนนี้